สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลาจะพามาดูมาชมรถคันนี้นะ ราคาเบาๆเล้าใจแน่นอนนะครับ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner Smart Cab เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ปี สองพันสิบ นะคันนี้ปี สองพันสิบ สวยสุดๆ ราคาแสนกว่าบาทนะ ฟังไม่ผิดนะ แสนกว่าบาทเท่านั้น มา มาดูมาชมนะครับนี่ สวยมากนะครับ รถกระบะแคปเปิดได้ ยกสูงโรงงาน เครื่องช่วงล่างดีหน้าหลังเดิมนะครับ นี่มาดูส่วนหน้าเลยนะ ฝากระโปรงเดิมตัวนี้มีจมูกเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อน กระจังหน้าเดิม ตัวนี้เป็นโฉมหน้า smart นะครับ เรียกว่าโฉมหน้า smart นะ ได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับเนี่ยได้เครื่อง วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ประหยัดน้ำมันทนทานตัวนี้รุ่นนี้ผมบอกเลย ราคานี้คุ้มมากแสนกว่าบาทจริงๆนะ นี่นะครับเออไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิม สีสันรอบคันสวยเลย คันนี้เป็นสีเทาสีครีมนะ เป็นสีครีมนะครับเนี่ยเผื่อใครดูไม่ชัด ยกสูงโรงงานนะ แคปเปิดได้ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับเนี่ยราคานี้สภาพนี้โคตรคุ้มบอกเลยโคตรคุ้มแสนกว่าบาทนะครับเนี่ยได้วีโก้นะอ่าวีโก้ขับโกโก้เลยนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ประหยัดน้ำมันทนทานแน่นอนตัวนี้รุ่นนี้นี่นะครับ สภาพนี้เลยนะ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ แสนกว่าบาทอ่าอีหลีบ่ตัวกันนะครับ มาเบิ้งมาเนี่ยนี่มาดูมาชมนะ เดี๋ยวจะพาดูพาชมรายละเอียดนะครับ ทีละส่วนที่สำคัญเลยของรถนะ นี่แคปเปิดได้นะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ ยกสูงคันนี้เป็นตัวยกสูงโรงงานนะ เป็นตัว Prerunner นะครับป๋านี่ไหมแสนกว่าบาทได้นี่เด้อแสนกว่าบาทเท่านั้นจริง ๆ นะครับบ่ตัวกันตัวไผบ่เป็นได้ผู้ขาเนี่ย <laughs> เออมาเบิ้งน้ำกันบาทเนี่ยพวกน่ะป๋านี่ไหมใครหาตัวนี้อยู่รีบมานะครับ ผมบอกผมย้ำเลยนะ ให้รีบมาอย่าลังเลอย่าคิดนาน แสนกว่าบาทได้วีโก้นะครับ ยกสูงแคปเปิดได้ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะ นี่ภายในเบาะหนังนะเนี่ยนะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนังสีครีมสะอาดสวยงามเลยไม่มีริ้วรอยนะครับ ขอบตะเข็บรอยเย็บนะ ไม่มีรอยขาดรอยถลอก ดูเลขไมล์ด้วยเออนี่นะครับ เนี่ยไมล์เลขไมล์ถือว่าน้อยนะแสนหกนะ นี่ไมล์มากับรถได้นี่เด้อมากับรถอย่างนี้เลยนะครับแสนหกปีสองพันสิบนะคอนโซลเดิมนะครับ เบิ้งเอานั่น เพลงเพราะแอนหนาวนี่นะครับป้านี่แม่รถแม่นี่คือสภาพแสนกว่าบาทนะอีหลี <laughs> โอ้โหเออนะครับ คุ้มบอกเลยอ่ะมาดูแผงประตูนะ แผงประตูเดิมนะเนี่ยตรงนี้บุเป็นหนังอย่างดีเลยนะเนี่ยเป็นหนังได้นี่เด้อเป็นหนังนะครับ หนังแท้เลย กระจกไฟฟ้านะนะใช้งานปกติ เบาะแคปสวยมากนี่เบิ่งเอาเบาะแคปเป็นเบาะหนังสีครีมพลาสติกยังไม่แกะนะพนักพิงเป็นหนังนี่พนักพิงหนังแท้ได้นี่หนังแท้ๆเลยนะครับป๊าดรถแม่นี่คือสภาพแสนกว่าบาทนะ ป๊าดนี่แม่เบิ่งเอานะระบบไฟฟ้านะครับใช้งานปกติเลยเอองามอีหลีงามคักงามแน่อีพออีแม่นี่อ่ามาดูประตูแคปนะครับเนี่ยเบิ่งเอา เนี่ยสติ๊กเกอร์เดิมอยู่นะอยู่เดิมคงสภาพน็อตประตูแคปไม่ตีงคิงเบิ่งได้เนี่ยเนี่ยน็อตไม่ขยับเลยนะครับประตูแคปเนี่ยตัวบนตัวล่างอยู่อิงติ้งอีหลีนะครับนี่เบิ่งเอาเห็นไหมนั่นนะครับแต่ละตัวดูเลยน็อตแต่ละตัวนะครับไม่ขยับไม่แกะไม่ถอดเออนี่คือความเดิมนะครับความเดิมของรถนะมาต่อไปมาดูส่วนนี้นะครับเบิ้งนี่แกะดูเลยนะขอบยางขอบประตูดูเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากนี่เห็นไหมอยู่เดิมคงสภาพแบบนี้นะเนี่ยไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนแน่นอนนะครับอยู่เดิมๆคมๆแบบนี้นะอ่าให้ดูให้สังเกตเม็ดอาร์คนะครับชิ้นส่วนต่างๆของรถยนต์นะจะมีเม็ดอาร์คให้เราดูนี่ดูได้เลยนะครับอ่าทำไมต้องดูเม็ดอาร์คนะดูเพื่อนะครับดูเพื่อว่าเราจะได้รู้นะครับว่าส่วนไหนมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่คันนี้เนี่ยอยู่เดิมคงสภาพนะครับอ๋อนี่ไหม วีโก้ได้นี่เด้อวีโก้แสนกว่าบาทนะได้ตัวยกสูงแคปเปิดได้อีกต่างหากเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo ประหยัดน้ำมันนะครับนี่มาดูสภาพเครื่องนะ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะตัวนี้นะครับเนี่ยเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมแน่นอนเลยประหยัดนะครับประหยัดทนทานเครื่องเดิมแห้งๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะเบิ่งเอาสีแต้มสีมาร์กอยู่เดิมครบเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะคันนี้ราคานี้คุ้มแสนกว่าบาทย้ำบ่อยๆเลย <laughs> เนี่ยเครื่องแห้งๆนะครับอ่ามาดูส่วนนี้คานหน้าเนี่ยเลขคานหน้าใหญ่เมืองเกิ้งนะครับต้องใหญ่เมืองเกิ้งนะนี่นะครับของวีโก้เม็ดอาร์คสองจุดนี้ของเดิมโรงงานต้องมีนะตาไก่นี่นะครับตาไก่ขวานะยังอยู่นะเนี่ยแผ่นเหรียญบาทนะครับคานหน้าขวาตัว อาร์ คมกิ๊บเลยของเดิมโรงงานนะครับเบิ้งโลดนี่ป๊อนี่ไหมหม้อน้ำนะครับอันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนมารอบหนึ่งแล้วนะตามอายุนะครับเนี่ยรถปี สองพันสิบ นะเพราะว่าหม้อน้ำเป็นพลาสติกนะครับมีโอกาสแตกง่ายนะก็เปลี่ยนมาให้แล้วสบายใจใช้งานยาวๆคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คเดิมดูเลยนี่นะครับตาไก่นี่เห็นไหมตาไก่แผ่นเหรียญบาทยังอยู่นะนี่นี่ยังอยู่นะอ่านะครับคานหน้าฝั่งซ้ายตัว L อยู่ในวงกลมคมกิ๊บเลยแก้มซ้ายนะครับดูเลยแก้มซ้ายเดิมเพจเดิมนะนี่เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าปี สองพันสิบ นะคันนี้ปี สองพันสิบ แท้โฉมหน้า smart นะครับอ่าซุ้มซอกเดิมนะดูน็อต นี่น็อตเดิมฝาเดิมนะนี่นะครับน็อตเดิมฝาเดิมอันนี้ก็จะถอดเก็บสีนะครับอันนี้เราแจ้งรายงานข้อมูลนะเพราะว่ารถหลายปีแล้วนะครับน็อตเดิมฝาเดิมถอดเก็บสีเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมฝากระโปรงเดิมแท้นะครับของเดิมของแท้โรงงานตาไก่แผ่นเหรียญบาทอยู่เดิมสติกเกอร์เดิมนี่นะครับเบิ้งเอาป้อนี่ไหมเม็ดอาร์คเดิมคมกิฟเลยแต่ละเม็ดนี่โลโก้ยี่ห้อโตโยต้านะครับนี่คมๆต้องมีนะฝาเดิมฝาแท้ต้องมีโลโก้ยี่ห้อโตโยต้านะครับอ่าขอบตะเข็บนะฝากระโปรงเนี่ยดูเลยนะครับ อ่าฝั่งขวานะน็อตเดิมฝาเดิมนะย้ำนะครับน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งรายงานข้อมูลนะครับรถปี สองพันสิบ นะอ่าก็มีริ้วรอยนะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะปั๊มเบรก เอ บี เอส มีให้พร้อมแก้มขวาเดิมนะต่อไปติดเครื่องนะครับ ติดเครื่องฟังเสียงป๊อดนี่แม่แสนกว่าบาทนะป้าไปแล้ว <laughs> นี่แม่วิโก้ด้วยครับนี่วิโก้ด้วยนี่เด้อ พวกนะนะครับสตาร์ทตึมสตาร์ทตึมอีพ่ออีแม่ข่อยโอ้ยนี่แม่ มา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 เฝ้ามาเอานะครับผู้ใดก็ได้เฝ้ามาเอาเด้อ เนี่ยนี่นะครับนี่ติดเครื่องแล้วนะนี่ติดเครื่องแล้วเครื่องแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าประหยัดน้ำมันทนทานนะครับมาดูนี่ดึงแส้ขึ้นมาดูเลยไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นรับประกันการันตีเครื่องดีช่วงล่างดีสีสันสวยงามรถพร้อมใช้งานเลยนะครับอ่าใครหาวีโก้อยู่นะครับรีบมานะรีบมาจับจองเลยเนี่ยอย่าลังเลนะครับราคานี้คุ้มมากนะ แสนกว่าบาทเนี่ย ป๊าดนี่ไหมอ่ะต่อไปมาดูนะครับเนี่ยรถกระบะนะ รถกระบะนี่จะพลาดไม่ได้เลยส่วนนี้นะครับผมจะให้ดูให้ชมตลอดนะอ่าส่องเข้าไปเลยนี่ขอบกระบะนะครับดูเลยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะนี่กระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะครับอ่าอ่าเชสซีโอ้คันนี้นี่ใส่บังโคลนให้อย่างดีเลยนะครับแต่ <laughs> นี่แม่ป๊าดบังเนี่ยบังโคลนอย่างดีนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะกรีดอันนี้ให้ให้ดูเลขแชสซีนะแต่นี่เขาใส่บังโคลนมานะครับเดี๋ยวตรวจสอบได้มามาดูได้นะอ่าอ่าต่อไปมาดูส่วนนี้นะครับนี่ล้อแม็ก ล้อแม็กของศูนย์โตโยต้าลายของเอ่อรีโวเลยนะอ่าลายของรีโวผมเนี่ยใส่ให้อย่างงามนะครับอย่างดีเลยอ่ามาดูนี่แม็กยางขอบสิบเจ็ดนะลายรีโวนะ อ่าซีรีส์สองหกห้าทับหกห้านะครับนี่มีปียางไหมเดี๋ยวดูหน่อยนะครับ หาปียางให้เบิ้งกันเด้อบานี่มีบ่อ้าวไม่มีไม่เป็นไรนะครับแต่ดอกยางเยอะนะเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะดอกยางร่องยาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มุดดูแชสซีใต้ท้องหน่อยนะครับเออ พูดนะแชสซีเดิมสวยนะ ไม่มีดามไม่มีต่อนะครับ ไม่มีผุไม่มีกร่อน นี่งามอีหลีคันนี้ Vigo Prerunner Smart Cab นะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ได้เครื่อง วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ คันนี้ย้ำเลยแสนกว่าบาทนะ แสนกว่าบาทเท่านั้นจริงๆนะครับ มาดูส่วนท้ายเนี่ย ฝาท้ายเดิม ตัวนี้เป็นรุ่นตัว E นะ E Elephant นะครับ กันชนท้ายมีให้พร้อมอ่าพร้อมใช้งานคันนี้ ใครหาวีโก้อยู่ ใครหารถกระบะยกสูงแคปเปิดได้มาเลยนะครับ อ่าแม็กไลเนอร์นี่มีให้พร้อมนะครับ ไม่มีแตกไม่มียุบนะ งามอีหลีคันนี่พูดนะปาโทโอ้ยสะอ่อนแสนกว่าบาทนี่ไหม อ่ะต่อไปมาดูขอบกระบะนะครับ ขอบฝั่งขวาก็มีการเก็บสีเก็บงานแต่ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนะ ยังอยู่นะครับเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่ ฝั่งขวา เอ อาร์ นี่เห็นไหมของเดิมคมๆยังมีนะครับ มีอยู่ฝาท้ายนะ สัญลักษณ์ตัว R นี่ของเดิมโรงงานนะครับยังอยู่นะ ก็มีการเก็บสีเราแจ้งข้อมูลนะครับ รายงานข้อมูลนะ รถมือสองนะครับอ่าเราต้องเข้าใจนะ มีการใช้งานมีริ้วรอย ฝั่งซ้ายนะครับนี่เม็ดอาร์คตะเข็บเดิมยังอยู่ก็มีการเก็บสีเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ให้สวยงามนะ ให้สวยงามเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่อ่าฝั่งซ้ายก็จะเป็น เอ แอล ของเดิมโรงงานคมกิฟเลยนะ ยังมีนะครับ ฝาท้ายนี่ตัว L นี่ของเดิมคมๆยังอยู่นะ นี่นะครับ โครงสร้างเดิมคันนี้โครงสร้างชิ้นส่วนเดิมนะครับ มีการเก็บสีให้เพื่อความสวยงามนะลอนกระบะนะครับ ดูเลยนี่ร่องอูดลูดอูดลูดอูดลูดนะครับ ขอบตะเข็บรอยเย็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมยังอยู่นะอ่าไม่มีซอดไม่มีทะลุนะครับนี่ สวยคันนี้แสนกว่าบาทคุ้มจริงๆนะครับ คุ้มมากคุ้มมากนะหาราคานี้ยากนะ เดี๋ยว เออฝาท้ายนี่นะครับอ่า อ่ามุดดูนะครับ ต่อไปมุดดูใต้ท้องพูดนะเบิ้งเอาเห็นไหมอ่าล้ออะไหล่มีให้พร้อมนะ นี่ช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยเลย พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ Vigo Prerunner นะ Smart Cab เครื่องยนต์ สองจุดห้า ได้เครื่อง วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ประหยัดน้ำมันทนทานนะครับ สีสันรอบคันนี่สวยเลยนะ อ่ะต่อไปมาดูส่วนนี้ กระบะเนี่ยต้องดูนะ ดูสองฝั่งส่องเข้าไปเลยนะครับ นี่ส่องเข้าไปเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะ กระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะครับนี่แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายเลยนี่เบิ่งเอาพูดนะนะอ่ามาดูภายในฝั่งซ้ายนะครับ สวยคันนี้สวยเลยนะ ใครหาอยู่มาเลย รีบมาด้วย <laughs> แผงประตูเดิมบุเป็นหนังนะเนี่ยด้านข้างบุเป็นหนังนะครับ หนังแท้กระจกไฟฟ้านะคอนโซลนะครับคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาว กระจกไฟฟ้าใช้งานปกติ เบาะภายในเบาะหนังนะครับ เบาะหนัง แม่เบาะคู่หน้าเป็นหนังนะ ไม่มีรอยขาดรอยถลอกขอบตะเข็บรอยเย็บเนี่ยนะครับ สวยมาก เบาะแคบเบาะหนังอย่างดีนะพลาสติกยังมีอยู่ยังหุ้มยังไม่แกะนะครับพนักพิงเป็นหนังป้านี่ไหมแสนกว่าบาทได้นี่เด้อบ้าไปแล้ว <laughs> อ่าดูเนี่ยสติ๊กเกอร์นะครับอ่าประตูแคปฝั่งซ้ายเนี่ยอยู่เดิมนะเดิมๆอยู่ครบเลย ดูน็อตเนี่ยเบิ่งเอานั่นนะครับน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ติงคิงอยู่อิงติ้งนะน็อตประตูแคปเนี่ยตัวบนตัวล่างนะครับอยู่เดิมทุก ทุกตัวนะดูน็อตเลยอ่าต่อไปมาดูขอบนะครับเนี่ย ขอบประตูฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมแกะดูแบบนี้เลยนะเม็ดอาร์คเนี่ยนะครับรอยเว้ารอยบากของเดิมคมๆสบายใจหายห่วงนะอยู่สภาพนี้ไม่มีเฉียวไม่มีชนแน่นอนนะครับเนี่ยถ้าเม็ดอาร์คอยู่เดิมแบบนี้นะครับอ่าใช้งานยาวๆผมบอกเลยนะใช้งานยาวๆนะครับเนี่ยป๊อดนี่แม่งามมิลินะครับ Vigo Prerunner นะตัวนี้นะครับอ่า ได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะอ่ะต่อไปดูแชสซีนะครับฝั่งซ้ายดูเลยคุณนะแชสซีเดิมสวยนะไม่มีดามไม่มีต่อนะครับไม่มีผุไม่มีก่อนเอองามอีหลีคันนี่ปัดโทษ โอ้เอาภาษีเดี๋ยวเราต่อให้นะรถเราเพิ่งรับตัวมานะครับเดี๋ยวเราต่อภาษีให้พร้อมนะอ่ะหลังคาสีสันสวยงามนะครับขอบตะเข็บรอยซีลเดิมนี่สวยสุดๆราคาเบาๆนะแสนกว่าบาทเนี่ยได้วีโก้นะครับวีโก้แคปเปิดได้ยกสูงโรงงานเนี่ย อ่า ใครหานะครับใครหาราคาแสนกว่าบาทไม่เกินสองแสนมาเลยคุ้มจริงๆคันนี้คุ้มสุดๆนะครับอ่ามานะครับ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดที่เราพาดูพาชมสำหรับคันนี้นะย้ำอีกครั้งจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทิร์นอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner Smart Cab เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ปี สองพันสิบ นะคันนี้ปี สองพันสิบ ราคาแสนกว่าบาท แสนกว่าบาทจริงๆนะครับ <laughs> ใครดูแล้วชอบใครดูแล้วสนใจโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยแยกเคียมห้วยทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ